ไหนอ่ะ
ข้าวยามีเมิดมาเลยนะ
โอ้โห ดึงแรงมาก
มองเก้าเฮ้ยโอ้นี่นี่นี่ปลานินปลานิน
ตรงไหนอ่ะ
นี่นี่นี่เห็นเลยขาวๆนี่
ปลานิลอีกแล้ว ปลาสวายหายไปไหน
แน่นอนปะนี่
โอ้โห
แม่น
โอ้
เห็นเลย
ดึงจมเลย
เห็นโตมาเลยโอ้ปลาปลาทะเพียน
โอ้โหปลาตะเพียนตัวเบ้อเร่อ ไปครับ ช่วงบ่าย เราจะไปลง มองแล้วก็หว่านแหกัน ที่สระน้าต่อยนะครับ ทางนู้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะได้ปลาเยอะหรือเปล่า บรรยากาศ สระน้ำน้าต่อย
เนี่ยเอาเสียมึงน่ะ
บ่อไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าสูบน้ำจากแม่น้ำแถวนี้มาใส่นะครับ แม่น้ำแถวนี้เรียกว่าน้ำก่ำนะครับ น้ำก่ำอยู่ที่แถวอำเภอเรณูนครนะครับ เรณูนคร จังหวัดนครพนม ตอนนี้กำลังทำอะไรอ่ะ คาดว่าน่าจะลงมองนะครับ ภาษาบ้านผมลงมอง เป็นอวน อืม ดึงสายก่อน ดึงสายสองฝั่ง เอ ยังไงต่อ ปกติ ปกติมานี่หว่านแหนะครับ แต่รอบนี้ เนี่ยครับ แหก็มีนะ แต่ว่าน่าจะลงอวนดักไว้ ไปดูทางนู้น บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ บ่อน้ำเขียวนะครับ เพราะว่าสูบน้ำจากแม่น้ำมา ใส่นาข้าว เป็นนาปลัง เดือนนี้เดือนมกรา ก็ สูบใส่ นาข้าว ที่หว่านกล้าเอาไว้ มาดูทางนี้ โอ้ทางนู้น ทางนู้นรอบๆก็เขียวหมดเลย รอบๆบ่อ น้าต่อยก็เลยถือโอกาส ปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำ ที่ที่เข้าสู่ประทำนาเนี่ย ปล่อยน้ำลงบ่อด้วย น้ำบ่อของแกก็เลย ไม่ลดนะครับแล้วก็ น้ำใส น้ำใสแล้วก็ เอ่อ ปลา คุณภาพของเนื้อปลาที่ ได้จากบ่อนี้ก็ไม่ไม่คาวนะครับ ไม่คาวไม่มีกลิ่นโคลน เพราะว่าน้ำ ถูกถ่ายเทตลอด ตอนนี้น้าต่อยก็ ดึงเชือกแล้ว กระบวนการต่อไปคือยังไงนั่นไง อวน ทางโน้น ปลาบ่อนี้ก็จะมี หลักๆก็จะมี ปลาตะเพียน ปลานิล แล้วก็ ปลาสวาย นะครับ มาดูสิว่าจะได้เยอะหรือเปล่า
กูจะปล่อยเชือกไปมึงลอยไปดึงเอานะ
คิดว่าน่าจะได้ ถ้าได้ก็น่าจะเป็นปลาสวายหรือเปล่า
เออประมาณนี้แหละ
เพราะว่ามันมีเงี้ยง แล้วก็เงียบ <laughs>
ได้แน่นอนตัวนี้
ไม่ดึงแล้วอ่ะ
หืมบ่มันเมื่อย
หลุมปลานิลเหรอ
รู้ตัวหรอวะ มันตัวน้อยแท้
นิ่งเลย
มันเฮาแล้วนี่นี่ มันรู้ทะเลต่อย ฮะ รู้
หลุด
โอ้ยัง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 อยู่ ป่าเหรอ ยัก ดึงอยู่
โอ้
ป่าตั้งปี ว่างั้นวะ
น้าต่อยต้องลุย
เดี๋ยวมันเป็นปลาสวาย
กูจะเป็นสบาย
ปลาสวาย
กูก็แห้งไปเลย
มันบอกมีแห้งปลานิน โอ้ดีเลยเฮ้ยปลาหัว
น้าต่อยบอกว่าติดแล้ว
เออ เดี๋ยวมันปลาสวาย
แน่นอน
ฮะ
แน่นอน
นั่นวะ รุดแล้วบ่เฮ้ย รุดเลยเลย
อืมไปไปดึงสี่
รุดเลย อุ้ยอุ้ย
ยัง
ปลาหัว
ปลาอะไร ลุ้นลุ้นโอ้
โอ้ปลานิ่นเลย
ปลานิล
เออ อ่าเรียบร้อยตัวกิโลแล้วฮะ
ปลานิ่นบอกว่า
รุด
โอ้โห
ปลานิ่นนี่ดิ
แต่รุ่นรุ่นสองเส้นเลย
โล่เลยเด้หกขีดมันกระทึก
โอ้โห
ปลาเกือบหลุด
เกือบหลุด อ่ะ ไม่ได้แหก็ได้จาก
ปลาเกือบหลุด
ไม่ได้แหก็ได้จากอวน ก็ยังได้กินอยู่ดีเอ้า สำรองเอาไว้สแปร์ไว้นี่ เราก็เลยลงอวนมา ดักเอาไว้ อ๋อยังไงก็ได้กิน
เข้าไปไม่เลย เอา
หว่านแหไม่ได้ก็เอาจากอวน ยังไงก็ต้องได้กิน ลงทุน นะต่อยลงทุน
ได้นะ
เปียกขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ้ย ตื่นเบิด
ก่อไฟก่อไฟ เย็นหนาว
ลำดับต่อไปก็
อย่ามา
เตรียมก่อไฟ <laughs>
ไปก่อน
อือตัวนี้ตัวเฮงเลยนะเนี่ย ตัวเปิด ปึ๊บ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  ก็ ใหญ่อยู่นะ ก็พอได้กิน <laughs> นี่ ประมาณ หนึ่งฝ่ามือ ก็
เอาถึงเลยเลย
สามคนเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยังแล้วตามมองอ่ะ
ตกใจหมด น้าต้อยบอกว่าโดนอีกแล้ว ไปดูซิ
ตามปุ๊บเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเลยนะนะ มองข้าวเขายามีเมิดมาเลยนะ
ไหนอ่ะ โอ้โห ดึงแรงมาก
มองเก้าเฮ้ยโอ้นี่นี่นี่
ฮะ
ปลานินปลานิน
ตรงไหนอ่ะ
นี่นี่นี่เห็นเลยขาวๆนี่
มันนี่อีกแล้ว ปลาสวายหายไปไหน
แน่นอนปะนี่
โอ้โห
แม่น
โอ้
เห็นเลย
ดึงจมเลย
เห็นโตมาเลยโอ้ปลาปลา
บึ๊บ
โอ้โหปลาตะเพียนตัวเบ้อเร่อ
ตะเพียน ปลาเพียน
อ๋อ
โอ้ปลาตะเพียนปลาตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่มาก เออ เป็นอวนที่เอาไว้ดักปลาใหญ่จริงๆด้วย
ปลาเล็ก
น้าต่อยโชว์หน่อย
ปลาเล็กไม่เอา
ปลาเล็กไม่เอา ปล่อยให้มันโต โอ้โห ใหญ่กี่ เกือบโลมั้งเนี่ย
โอ้โหเยอะเงียบไปเลย
แปดขีดได้ไหม
โอ้เป็นลูกแล้ว
เอาเหรอ โลหนึ่งโอ้ใหญ่มาก เป็นอวน อุ้ยโอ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 ้ยหวาดเสียว หวาดเสียวมาก โอ้โห อวนดักปลาใหญ่โดยเฉพาะ ปลาเล็กไม่เอา นี่ไงเฮงแล้ว แหไม่เฮง แต่ว่าอวนเฮง อืม ตัวใหญ่มาก โอ้ ปลาตะเพียนตัวใหญ่อย่างเงี้ยทำอะไรกินน่ะ ก้อยเหรอ
อืมอืม
ก้อยปลาตะเพียนเหรอ
ก้อยเออก้อยกินบ่
ก้อยกินก็ได้นะ
อืม
ระวังนะ <laughs> ลุ้นอยู่นะ
<laughs>
น้าต่อย ตัวที่สอง ตัวใหญ่ โอ้ ตั้งแต่มาตกปลาบ่อนี้ก็ตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆ เพิ่งเคยเห็นปลาตะเพียนบ่อนี้ตัวใหญ่ ไซส์นี้ ปกติได้เต็มที่ก็ สามสี่นิ้ว
อืม
โอ้ ใหญ่มาก น้าต่อย น้าต่อยอยากจะเซฟน้าต่อยต้อง <laughs> น้าต่อยพลาดไม่ได้ โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ เนี่ย ใหญ่กว่าปลานิลเมื่อกี้อีก โอ้โห ใหญ่จริงๆนะเนี่ย ปลาตะเพียนตัวนี้ใหญ่จริงๆ เดี๋ยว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  เปรียบเทียบกับปลานิลตัวนี้ โอ้ นี่ ปุ๊บ นี่ไง ปึ๊บ โอ้ใหญ่กว่าปลานิลตัวนี้อีก
คือมันต่ำนี่เนี่ยเลย คือต่ำนี่แต่ว่า
โอ้ สองตัวได้สองตัวไซส์นี้ก็วันนี้ถือว่าคุ้มแล้ว
คือต่ำบึ้บตัวตัว
แล้วก็มีทีมงาน
ต่ำ
ก่อไฟ
ต้องคนจมเลยได้เลย
เตรียมพร้อม
จมเลยพู ฮะ นี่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 เลยฮะ
ทางนู้นก็มีอีก โอ้ เริ่มมาเฮงตอนช่วงท้ายๆน้าต่อยก็ต้องเพิ่มพลังงานก่อน
โอ้
โอ้ มันดึงไปจริงๆด้วย ดึง ดึงไปเลยนั่นน่ะ
มันป่าปะวะ
ดึงเลยอ่ะ
ปลาในมึงฮอตโลบ่ หอดแล้ว ปลาในทอง
เฮ้ย ดึงเลย ทางนู้นดึงไป
เอาของมันสีทอง
ดึงไปแรงมากเลยอ่ะ ทางนู้นน่ะ
เจ๊มึงใส่เลย
นี่อยู่
แต่กูมัดแก
โอ้ สองตัว แค่สองตัวนี้ก็เพียงพอ เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้เราอยู่อย่าง พอเพียงและเพียงพอ
เป็นปลาอะไร
กินอย่างพอเพียงและเพียงพอ แต่ว่า
จะบอกเป็นสวาย
บังเอิญว่ามัน ทางนู้นอ่ะ
เป็นโอ้ปลาไหนเฮ้ย
พลาดว่าแล้ว
เฮ้ยได้ปลาในเหรอ
ปอโอ้
อู้ปลาในตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะต่อยอย่าพึ่งผมถ่ายก่อน
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
หืม
อู้ใหญ่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนก่อนปล่อย
ปล่อยปล่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันสามสี่แล้วโอ้โห โอ้โอ้ โอ้ปะไนอะไรกูบอกแล้ว
โอ้โห ใหญ่ ใหญ่จริงๆเป็นอวนดักปลาใหญ่จริงๆอวนเฮงดักปลาใหญ่โอ้โหแล้วต่อยกี่โลอ่ะหันหน้ามันให้ดูหน่อย
โลโลกว่า
โอ้โหตัวใหญ่มาก เนี่ยโลกว่า แล้วต่อจะเลี้ยงไปเรื่อยๆให้มัน ให้มันโตไปเรื่อยๆแล้วต่อยบอกว่ามีสองตัวนะ
มันมันมีอยู่สองตัว มันติดปลาไหน ตัวนี้มันอีกตัวนึงมันเป็นสีทองทอง
อืมมีสองตัวนะต่อยเลี้ยงไว้อยู่ ปลาในปลาใน โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ยังยังไม่ถึงปีเลย
ฮะไม่ถึงปีทำไมตัวใหญ่จัง
เพราะว่าตัวนั้นมันอยู่ประมาณตัวน้อยๆนึง
เอามาปล่อยปีก่อนๆน่ะเหรอ
อืม
ตัวแค่ไหนทำไมมันโตเร็วจังอ่ะ
มันถือกันตอนเนี่ยหน้ามันถือกันต่ำสามนิ้ว
อ๋อประมาณสามนิ้ว
เออ
มันมาจากตามไอ้
เออ
ตาม มามาตามคลองตรงนี้ใช่ไหม
ตามมือนี่แหละ
มาตามคลองคลองน้ำที่ ที่สูบน้ำมาจากแม่น้ำมา
ชื่ออันนี้ไอ้บอกตัวนั้นโลรุ่นโลแล้วเนี่ย
ตัวนี้นี่ปลาในตัวนี้ปลาในสุดที่รักของน้าต่อยน้าต่อยไม่กินน้าต่อยปล่อยก่อน โลกว่า
ว้าวของกูขึ้นมามันสามโลปลาย
เลี้ยงไว้ก่อนปีหน้าก็อาจจะ
ปีหน้าอาจจะกิน
ปีหน้าจะกิน
ปีหน้าก็ได้แล้วสามโลนะ
ปีหน้าอาจจะกินแต่ว่าไม่ใช่คนอื่นนะไม่ใช่น้าต่อยนะอาจจะเป็นคนอื่น <laughs> ที่เขามาเอาเขาไม่รู้ว่าปลาสุดที่รักน้าต่อยไง ตัวใหญ่มากเลยโชว์หน่อย โอ้โหโลกว่า
คิดอยู่แต่
โอ้
เรียบร้อย
กินไม่เนี่ย
ไปแล้ว
โอเคได้ปล่อยสมใจแล้ว ได้เห็นแล้วไม่เป็นไรอยู่ใน
มึงก็มาดึงโง่ไป
คลิปผมนี่แหละ
ดึงออกไปสิ
เอาป่ามาเลย
ได้เกือบครบแล้วเหลือปลาสวาย ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาในด้วย เหลือปลาสวายอ่ะ เอ๊ะ แต่ปกติปลาสวายมันติดง่ายนะ
โมเล่กับสบาย
เอาไม่วิ่งเหรอหว่านแหแต่หว่านแหนะมันได้ ตอนช่วงปีใหม่ อยู่อย่างพอเพียง ถ้ามันเยอะเกินกินแล้วก็ปล่อย ไว้ให้คนอื่น <laughs> ไว้ให้คนอื่นมาลง <laughs> เขาได้กินบ้าง <laughs> คนที่เราไม่รู้ว่าใครมาลง <laughs> อาจจะมีแอบๆมาลง
มันมันก็โดนอีกนี่
เรามารอลุ้น
ย่างป่าเพื่อยังมีอะไรปลาคอใหญ่เนาะ ปลาคอใหญ่ยังมีทึอยู่
โอ้
มัน
ปลาข้อใหญ่มันจะติด มันจะติดอวนจะบอกปลาข้อนะ
ก็ป่าป่าป่ามันสมเนาะ ปลาไหล
อ่ะน้าต่อยพักยกก่อน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่